ไว้ เดี๋ยวนะ
กดแชร์
ส่งมาเร็วส่งมาเร็ว
ได้
สวัสดีครับ
เรื่องแล้วไปเลย
ผมก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่า ผมจะมีงานเข้า
มีหลายคัน
เอาเหรอ
ไปหรือเปล่า
เช็คกี้เนส ขับคนเดียว
เออใช่
เช็คกี้เนส
เนทบอกรถติดอยู่ งูเขียว เขียวมา
ขับรถไปเองป่ะ
ใช่ครับโอ้หาที่จอดรถยากมากอ่ะ
นี่ใช่ไหม แกบัตรจอดรถมาใช่ไหม
เยอะไปไหน เอามาแล้ว
ไหนแกที่จอดรถมาเด็กที่พี่ป้าต้องให้เขามารับไป ทุกคนไม่มีที่จอดรถใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ก็กินแล้ว
ออกมาด้วยกันเหรอ
อยากมีใคร
เดี๋ยว คืออะไรทำไมต้องเขียวด้วย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เพลงเก่าๆฝันและไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมหนุกดีใช่ไหม กดค้างแล้วก็แชร์เลย
ไม่ไป
แปะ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 
งั้นพี่ก็เหมือนก็อัดวิดีโอแล้วค่อยไปลงใน
มันต้องทำ
ไอจีก็ได้ แต่ว่าไอจีมันแค่15 วิเอง
ได้ลง
เขียวยังบอกว่ารถติด
งูเขียวรถติด
พี่ขอดูก่อน
ขนตาปลอมเหรอ นึกว่าน้องแต่งขนตาปลอม
โอ้ตาง่วงมากเลย
ยายไม่ง่วงเหรอ
ใช่
ไม่ลองเลย
แนวสักเพลงดิ
ยังไม่ได้ตอบเลย
ระหว่างที่มันอันนี้อยู่เราถ่ายรูปได้ปะ
อะไรนะ
ระหว่างที่มันวิ่งอยู่เราถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายได้
มันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุด
อุ้ยพี่คะ
ทำไมว่ายังไง แล้วทำยังไงถึงจะได้ ทำยังไงถึงจะได้ส่งมา
ใหญ่ไปไหม
มากครับ เดี๋ยวผม
โอ้ ทำไม
ข้างในมันเป็น
ใหญ่ไปบอก
แขนสั้นไง
พุกเหรอ
เชิญ อุปกรณ์ใหม่
โอ้ยแกนี่หาซื้อยากมาก
เรารอเรารอเออโอ้โห
ผักผัก เออนั่นแหละ
ก็เป็นนั่น
หล่อไหม
รอหมดอะ
มันอันนี้ไหมอ่ะ
เอาไว้เอากล้องนี้ไปถ่ายตัวเองด้วย
เอาไปเอากล้องนี้ไปถ่ายตัวเอง
ไปถ่ายตัวเองกล้อง
ถ่ายยังไง
รอค่ะ
ใช่ใช่
เอออยากได้รูป
ป่าแล้วหมาเดียว
หมอต้น
นั่งเลยค่ะ
นั่งคู่ไปเลยครับอยากได้รูปคู่พอดีเลย
มาอยากได้
อยากได้รูปคู่
ไม่น่าบอกเลยนะมาปล่อยให้ยืน
ขอรูปคู่หน่อย
กู
ไม่อยาก
เหรอ ทำไงอ่ะ
เอาลูกขึ้นอ่ะ หนึ่งสองแชะ